กองบริหารข้อมูลตลาดแรงงานมีอีกภารกิจที่สำคัญก็คือการศึกษาวิจัยวิเคราะห์สถานการณ์ตลาดแรงงานและแนวโน้มความต้องการแรงงานเพื่อเป็นข้อมูลให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการผลิตหรือพัฒนากำลังแรงงานให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานครับคุณสุวกุล ไตรรัตน์ผลาดลผู้อำนวยการกองบริหารข้อมูลตลาดแรงงานบอกว่าในปีงบประมาณ 2564 ได้ทำการศึกษาวิเคราะห์และวิจัยจำนวน 7 เรื่องได้แก่ 1. การเปลี่ยนแปลงของตลาดแรงงานด้านการท่องเที่ยวจากผลกระทบของโควิด -19 2. ปัญหาแรงงานไทยลักลอบทำงานในสาธารณรัฐเกาหลี 3. การจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานในต่างประเทศ 4. ผลการวัดบุคลิกภาพเพื่อการศึกษาต่อและการเลือกอาชีพผ่านระบบส่งเสริมการมีงานทำ 5. รูปแบบการเตรียมกำลังคนเพื่อทำงานในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC 6. การเปลี่ยนแปลงของตลาดแรงงานในมิติชั่วโมงทำงานและ 7. การส่งเสริมการมีงานทำในครัวเรือนยากจน ส่วนในปีที่ผ่านมาคือปีงบประมาณ 2565 นะครับ ได้ศึกษาทิศทางตลาดแรงงานไทยในอนาคตใน 6 อุตสาหกรรมสำคัญของประเทศ ครอบคลุมทั้งภาคการเกษตร ภาคการผลิต และภาคการบริการ โดยศึกษาระยะ 3-5 ปี 6-10 ปี และ 11-20 ปีครับ
ปีที่แล้วเราทำได้ 6 อุตสาหกรรม ปีนี้ก็จะทำอุตสาหกรรมที่คิดว่าเป็นอุตสาหกรรมที่มีผลกระทบต่อ GDP ต่ออะไรเนี่ย หรือว่าจะมีกำลังแรงงานที่ต้องใช้ในอุตสาหกรรมนั้นเยอะอีก ปีนี้จะทำเพิ่มอีก 7 อุตสาหกรรม
เป็นอีกหน่วยงานผู้อยู่เบื้องหลังในการศึกษาวิจัยและวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารตลาดแรงงานเพื่อเป็นข้อมูลในการกำหนดนโยบายให้กับผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีท่านปลัดกระทรวงหรือท่านอธิบดีก็คือกองบริหารข้อมูลตลาดแรงงานนะครับ